สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับสนุกกับมือถือ Channel นะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปิดโฆษณากวนใจนะครับ เวลาที่เราเล่น Facebook กำลังไถดู ส่องเพื่อนๆนะครับ ก็มีโฆษณาขึ้นมาในไทม์ไลน์ที่เรากำลังดูอยู่นะครับ โฆษณาหลายๆ โฆษณามักจะมาจาก ความสนใจที่เรากด search นะครับ หรือว่าไปกดถูกใจเขานะครับ บางทีก็ถ้าเราสังเกตดูจะเป็นโฆษณาซ้ำๆนะครับ จากผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังสนใจอยู่นะครับ ไปดูวิธีการกันเลยนะครับ มีวิธีการอยู่ 2 แบบนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ เปิด Facebook ขึ้นมาครับ เวลาเข้าหน้าฟีดขึ้นมาเห็นไหมครับ อันเนี้ย คือโฆษณา ถ้าเราปัดลงนะครับ ปัดลงให้มัน refresh นะครับ โฆษณาก็จะหายไปนะครับ แต่ก็จะมีโฆษณาใหม่ขึ้นมา ผมจะลองดึง ลง ให้ทำให้หน้าฟีดทำการ refresh นะครับ เห็นไหมครับ โฆษณาสไตล์เดียวกันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ จริงๆแล้วโฆษณานั้นก็ เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ เสียเงินนะครับ ซื้อ ad โฆษณา จาก Facebook นะครับก็เสียเงินแล้วเพื่อจะส่งมาอย่างกลุ่มเป้าหมาย เราก็อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับอาจจะดูเป็นกลุ่มเป้าหมายตามช่วงอายุ วิธีการซ่อนโฆษณานี้ วิธีแรกก็คือกดที่จุด3จุดครับ แล้วก็กดซ่อนโฆษณานะครับ หรือ กดรายงานโฆษณาได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ เห็นไหมครับหลังจากที่ เราเลือกรายงานโฆษณานะครับ โฆษณาที่ถูกรายงานเราจะไม่แสดงโฆษณานี้ให้คุณเห็นอีกนะครับ แต่ถ้าอยากจะเห็นก็เปลี่ยนกลับนะครับ กลับมาแล้วนะครับ มาดูซิถ้าเราคลิกซ่อนโฆษณานะครับ ถ้าคลิกซ่อนโฆษณาเราอาจจะเลือกที่เห็นซ้ำบ่อยนะครับ แล้วก็คลิกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โฆษณาก็จะไม่มาให้เราเห็นแล้วนะครับ เลือกได้2แบบนะครับ รายงานกับซ่อนโฆษณานะครับ ไปดูวิธีที่2กันครับ อันนี้ เลือกซ่อนแบบ ยกพวงนะครับ โฆษณาที่เคย เห็นเคยดูกันมา กดซ่อนได้หมดเลย กดเข้าไปที่ขีด3ขีดครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกที่การตั้งค่าครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ ไปดูด้านล่างนะครับ เลื่อนขึ้นมา สิทธิ์ การอนุญาตนะ สิทธิ์การอนุญาตนะครับ คลิกเข้าไปที่การกำหนดลักษณะโฆษณา เห็นไหมครับผู้ลงโฆษณาที่คุณเห็นล่าสุดจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ถูกแล้วดีที่นี่สั่งเลยนะครับ Smile Fashion เลนส์มือถือขากล้องนะครับ คลิกดูเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เราก็เลือกซ่อนกันได้เลยนะครับว่าเราจะ ไม่อยากเห็นโฆษณาอันไหนอีกนะครับอย่างเช่น สมุนไพรสกัดจากธรรมชาติกดซ่อนไปเลยนะครับกดซ่อน สมมุติผมกดซ่อนอ่ะ โฆษณาตัวนี้ กับโฆษณาตัวนี้ หรือว่าจะกดซ่อนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เท่านี้เองครับโฆษณากวนใจก็จะไม่ขึ้นมา แสดงในหน้าฟีดของเราในหน้าไทม์ไลน์ของเรานะครับหรือถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งคุณอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้น จากเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เขาเคยโฆษณาคุณก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ กลับมาที่ การกำหนดลักษณะโฆษณานะครับแล้วคุณก็เปิดโพสต์ขึ้นมา แล้วคุณก็กดยกเลิก นะครับ หลังจากกดยกเลิกแล้วและคุณอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ของเขา คุณก็คลิกเข้าไปที่ไอคอนของเขาเลยนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมเพจ Facebook กดคลิกเข้าไปเยี่ยมชมเพจแล้วก็สั่งผลิตภัณฑ์จากเขาได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อนโฆษณา การปิดโฆษณารายงานโฆษณาทั้ง2แบบนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตาม สนุกกับมือถือ Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ